โอ้ ไปถึงไหนมาเนี่ย เออ เที่ยวดี นี่แม่ผม โอ้ยแม่ก็ชอบ ต้องแบบรายละเอียดเพราะผมไม่ค่อยรู้อะไรมากผมเป็น messenger ต้องถามยุ้ยต้องถามเมียผมด้วย วางก่อนแล้วกันพักก่อน พักก่อน นี่เราตรงนี้วันแถวเนี้ยผมบอกให้วัน ขับเชือกมัน10 กว่าเมตรอะพี่ ก็ดึงธรรมดาไงนั่นแหละสุดแค่สุดมือเราอะนั่นแหละ ตอนนี้หมดของหมดทุกอย่างเลยคนจองล่วงหน้าเกือบ20 กว่าคนอะ ก่อน ดึงตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีจานเพราะว่าผมไปแกะออกไปใส่ในนั้นไงปลา แต่พี่จับตรงนี้หัวมันเนี่ย วิธีหวานก็เหมือนกับผมแหละ พี่ดึงก่อนพี่ดึงขึ้นมาก่อน ตรงนี้มันค่อยดันจะติดกระสูบแล้วแต่มันก็หวานดีนะ ตรงนี้ได้ปลามาเยอะแล้วใช้มาเป็นปีแล้ว อันนี้พี่ไว้ฝั่งนี้ อันนี้ก็ นั่นละไม่เป็นไร ให้มันหันหน้าออกมาข้างนอกเห็นปะเอามือขึ้นจับไว้ เอาอันนี้มันออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย จับเลย อันนี้พี่ก็เคลียร์ก่อนเคลียร์ข้างล่างก่อนว่ามันพันเปล่า โอ้ก็ใช้ได้อยู่เลยก็บอกว่ามีก็บอกว่ามีหนักกว่านี้ไหมโอ้แค่นี้ก็จะล้าอยู่แล้ว โอ้ผมบอกว่าแค่นี้ก็ล้าแล้วพี่ หนักกว่านี้เลย แบ่งครึ่งหนึ่ง ต้องมาเข้านี่ อันนี้พี่ ขึ้นมานี่ พี่จับตรงนี้นั่นแหละหวาน อันนี้อาจตึงๆหน่อย เดี๋ยวหวานตรงนู้นผมบอกให้ว่ามันตรงไหนให้มันโอเคที่สุด ได้อยู่ไหม รู้เรื่องเหรอ จริงดิ เหมือนคนที่มาเอาจีลุงอ่ะ เอาเลยพี่หวานวาดมือหน่อยนะปล่อย ข้างท้าย ได้ก็พุกมากเลยนะพี่ นะผม ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละแรกๆโธ่ เอาอะไรมาก เอาหน้า ไม่ได้ปลาไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยจริง ไม่ตอนพี่ปล่อยอ่ะพี่จะเพิ่งปล่อย พี่วาดอย่างนี้ก่อน สะบัดมาฝั่งเนี้ยเนี่ย เราถึงปล่อย ขึ้นมา ได้อยู่ไหม หนักหนักหนัก ได้อยู่ อ่ะปล่อย ไอ้บุหรี่ผมไม่สูบบุหรี่ เอาไว้ขึ้นนี่ อันนี้เวลาปล่อยปลาก็รูดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะมันก็หลุดละปลา เวลามีจานมันจะลิงมันจะง่ายกว่าตัวนี้ ถ้าได้ถ้ามันมีจานมันจะง่ายที่ผมบอกว่ามันอัปเกรดไง ทำหัวมันใช่ไหม แบ่งครึ่งเหมือนเดิม ครึ่งหนึ่ง หันออกมาข้างนอก ใช่ต่อมาก็ ตัดมาครึ่งหนึ่ง นี่เวลาจับเนี่ยเห็นไหมที่ดันขึ้นมาเงี้ย ขึ้นมาเงี้ยแล้วก็กำ กำ โอเค ใช่เนี่ยเห็นไหม กำ พี่กำเยอะเยอะไป ให้มันอยู่ตรงมือเราอ่ะ อย่างนั้นนะ ประมาณตรงนั้นแหละ จริงทำตะกั่วเนี่ย
อ๋อว่าแล้วไม่ให้มา
นี่ ต่อมาก็อย่างนี้เนี่ยให้มันเป็นรูปทรงอย่างเงี้ย เวลาหว่านพี่นี่เวลาหว่านนี่เวลาหว่านนี้นะวาดมือเนี่ยปล่อยลงให้สุดท้ายเลย ตอนนี้ไม่มีเลยข้ามเหรอ ข้ามมาตอน แล้วก็เราก็รีบดึงขึ้นมาก่อนเพราะว่าตรงนี้มันต่อ กดอะไรพี่เข้าไป กดระเบื่อแล้ว ดึงเลยดึงเลย ขอได้สักตัวหน่อยดิพี่ กันไมค์ก่อนพี่จัดระเบียบก่อน ได้อยู่นะ ครึ่งนึง เยอะไปน้อยไปเอาอีกเกินครึ่งนั่นแหละ ถูกต้อง ใส่แหก่อนเคลียร์ก่อน เนี่ยเวลาพี่หว่านนะพี่ตวัดมืออย่างเงี้ยเนี่ยให้มันเป็นแพอย่างเงี้ยเห็นปะ อย่างเงี้ยวืบวาดไปอย่างเงี้ย วาดไปเลยวาดมือไป ต้องรีบดึงมันต่อเยอะ เอาได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ มั่วเนี่ย ยังไม่เห็นปลาเนี่ย ยังไม่เห็นปลานี่มั่วเนี่ยดึงเลยครึ่งน้ำดึงเลย เขาอยากได้ปลากด เนี่ย ดีมากงั้นเราก็อยู่กันได้ โอ้จริงดิ แม่น่าไปว่ะ <laughs> นั่นแหละวาดมืออย่างนั้นแหละพี่ถูกแล้วใกล้เคียงใกล้เคียง ทันเปล่า ได้ตัวนี้ตัวเซียนผมเลยนะรู้เปล่า ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นมันมุดลงน้ำไง ต้องเบี่ยงดักหน้ามัน เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่อันนี้ต้อง มุดลงไปแล้ว ไอ้เหี้ยติดกันนี่ฮะอย่าแขนไม่ที รีบไง เลย เอาได้ว่ะ ดักหน้าดักหน้ารู้แล้วรู้หลักแล้วรู้หลักแล้ว รู้หลักแล้วรู้หลักแล้วดักหน้าดักหน้า นี่พูดตัวเบลอเลยตัวนี้ ดักหน้าดักหน้ารู้แล้วรู้แล้วดักหน้า อย่างดักหน้าเก่งด้วยนะ ใช่ก่อน เมื่อกี้อุตส่าห์ไปเป็นก้อนนะเห็นเปล่า เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก รู้หลัก